สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอพูดไวๆเลยแล้วกัน ในการลงแดนเร้นลับเนี่ย เร้นลับถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป เราสามารถ ตายนะครับ คือทำเป็นว่าแพ้เพื่อรับ buff ที่จะทำให้เราโจมตีแรงกว่าเดิม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถึกกว่าเดิม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิธีทำก็คือ เราจะต้องตายครับ ตายทั้งหมด ตายทั้งหมดเลยนะ ห้ามมีใครเกิดนะครับ ต้องตายให้ครบหมดเลย ห้า คน พอตายครบ ห้า คนแล้วเกิด เราจะได้ buff stack เนี่ย พอตายหมดปั๊บเลยนะ จะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ จะได้ความถึกและ damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย รอก่อน ให้คนอื่นรอก่อน อย่าเพิ่งลุก แล้วให้ให้มีคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไปตายต่อ ครั้งที่สองจะได้จะได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหก ตายอีกครั้งหนึ่งจะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจะ max แค่นั้น เป็น buff ลูกปีกครับ มันจะทบได้สาม stack ปกติแล้วเนี่ยจะให้คนที่ตายง่ายที่สุดไปเป็นไปเป็นคนตาย แต่ว่าผมทำคลิปนี้ขึ้นมาไง ก็เลยให้เป็นผมตายแล้วกันนะครับ ทำแบบนี้จะได้เสียเงินซ่อมของแค่คนเดียวเยอะๆ อีกคนก็ตายทีนึงนะครับ เสียเงินซ่อมของนิดหน่อยนะ แล้วมันก็จะผ่านดันได้ไวกว่าเดิม ง่ายกว่าเดิมครับผม งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ